จากหน้าไพ่นี้ได้นะมีเป็น ดินนะพฤษภกันย์มังกรนะมาหลายใบเลยนะแล้วก็เป็นน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ ไม่มีธาตุลมกับธาตุไฟเลยนะแล้วก็ราศีเด่นๆนะมี Chariot นะคือ กรกฎนะนอกนั้นก็มีเป็นวันอังคาร Tower วันพุธ Magician นะแล้วก็ Wheel of Fortune คือวันพฤหัสนะอันนี้ก็ รวมๆนะ6เหรียญนะจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันเคยช่วยเหลือกันเรื่องการงานการเงินมาก่อนนะอันนี้ก็เรียกว่าจะมีการขอโอกาสหรืออะไรที่ดีขึ้นนะแต่ในอดีตนะเป็นอะไรที่จบไปแล้วหรือพังทลายไปแล้วก็ได้นะคือ Tower นะ แล้วมาต่อด้วย Chariot นะคะเป็นคนแดนไกลคนในเครื่องแบบคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางนะแอร์สจ๊วตโลจิสติกอะไรพวกนี้ได้นะจะมีการเดินทาง action นะเพื่อที่จะ มาขอโอกาสก็ได้นะคะเป็น6เหรียญนะคะคือเป็นอะไรที่พังจบไปแล้วจับโป๊ะนะคะตัว Tower เนี่ยนะคะ แล้วก็ มีไพ่ action นะคะมีการมาเคลียร์ปัญหานะแล้วก็ประนีประนอมกันได้นะเพราะว่า มี2เหรียญด้วยนะ2เหรียญคือการ balance ความสัมพันธ์หรือว่ายังวนเวียน infinity ไม่จบนะสับรางหรือหมุนเงินอะไรก็ได้นะ2มาบวกกับ6นะได้8เหรียญก็ยังไปต่อได้นะไม่ว่าความสัมพันธ์หรือการงานนะ แต่ว่าช้านะเพราะว่ามันเป็นเหรียญแล้ว6มาลบ2จะเหลือ4เหรียญนะยังมีความหวงแหนบางสิ่งบางอย่างอยู่นะหวงสมบัติก็ได้นะหรือว่ายัง หวงในความสัมพันธ์นี้นะ Magician ก็คือเป็น จอมเจ้าเล่ห์วางแผนฉลาดแกมโกงนะหรือคนเจ้าชู้ก็ได้นะเขาคิดที่จะสับรางหรือ balance หรือคิดที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อยู่แล้วนะถึงได้ขยายด้วยไพ่ใต้นี้นะแล้วยัง เป็นคนรักเก่าด้วยนะ Six of Cups คือคนเก่าเพื่อนเก่ารุ่นพี่รุ่นน้องนะก็สิ่งที่เขาคิดก็คือจะกลับเข้ามาวนเวียนใน ชีวิตนะอาจจะมาขอโอกาสมาขอเงินก็ได้นะ6เหรียญคือขอยืมเงินก็ได้นะช่วยเหลือเรื่องการเงินนะก็ ถ้าไม่ใช่ความสัมพันธ์ก็ขอเงินนะคะ6เหรียญ Hangman นะเป็นการพักความสัมพันธ์หรือคิดทบทวนไม่ได้ทำอะไรนะ Hangman คือยังคิดพิจารณาอยู่นะไม่ action นะนี่คือเป็นสิ่งที่เขาคิดอาจจะคิดถึงผล ก็ได้นะอนาคตแต่เนี่ยเรียกว่าเขาจะมาอยู่แล้วนะเป็นแผนที่คิดที่จะเข้ามานะ เพราะว่ามันขึ้นมาแล้วนะคนที่เคยจบไปแต่มันมามี Hangman นะแล้วมาขยายด้วย Wheel of Fortune กับ5เหรียญแต่ว่า ขาดแคลนอยู่นะคะ5เหรียญคือขาดเงินหรือว่า หนาวเหน็บนะคะโดดเดี่ยวเหงาอ้างว้างก็ได้นะคะแห้งแล้งอาจจะไม่ได้รับ การตอบรับที่ดีนะถ้าเขาอาจจะคิดชะงักอยู่นะคะว่าถ้ามาเนี่ยแล้วคุณไม่ให้โอกาสเขาก็คือ5เหรียญนะคือไม่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยก็ขาดการเติมเต็มเหงาเศร้าก็แห้งเหี่ยวเลยนะ5เหรียญก็เลยคิดว่าดูจังหวะด้วยนะคะรอ Wheel of Fortune ด้วยนะคะ Wheel of Fortune มาช่วยนะก็น่าจะ ดีขึ้นนะคะถึงจะกล้าทำหรือกล้า แก้ไขปรับปรุงแล้วก็เข้ามาเคลียร์ได้นะคะ10ถ้วยนะคือมีครอบครัวแล้วหรือว่ามีความสุขมีแฟนมีครอบครัวแล้วก็ได้นะจะมีการเริ่มต้น ใหม่นะคือ1เหรียญนะคะ3เหรียญก็คือมีการวนเวียน เรื่องการงานการเงินหรือว่าอันนี้ก็คืออาจจะมี บุคคลที่3มาช่วยนะคะเพื่อน พ่อแม่พี่น้องอะไรก็ได้นะหรือมีการงานการเงินต้องเกี่ยวข้องกันนะ1มาบวก3ได้4เหรียญให้ยังหวงแหนในความสัมพันธ์นี้นะหรือมีผลประโยชน์ร่วมกันในเรื่องการงานการเงินได้นะ1มาลบ3ก็จะได้2เหรียญความหมายก็เหมือนอันนี้นะยังไงก็วนเวียนกลับเข้ามานะกำลัง คิดนะคะเป็นความคิดนะ คิดที่จะมาแต่มี Chariot น่าจะมานะคะแต่ว่ารอ จังหวะ Wheel of Fortune นะโชคชะตาเปลี่ยนผ่านเขาจะมาแน่แต่เขาแค่กลัวว่ามาแล้วจะหน้าแหกหรือว่าแก้เก้อนะคะก็เลย มี5เหรียญขึ้นมานะก็มาขยาย Hanged Man ก็คือกลัวว่ามาแล้วมันจะไม่ได้นะคะ ก็ต้องรอจังหวะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของคนเก่าที่เคยจบพังไปแล้วนะคะก็จะ ได้สมหวังอยู่นะเพราะว่า10ถ้วยแล้วได้เริ่มต้นใหม่ด้วยนะคือ1เหรียญนะก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ